เอ้ยจันผมหายจุ่มน้ำเลยพี่น้อง เมื่อวานนี่ผมเอาใส่ไว้สูงๆพี่น้องเอ้ย เอาใส่ไว้น้ำประมาณจะครึ่งจันนะพี่น้อง ตอนนี้จมมิดเลยพี่น้องแต่ว่าจันกะลันอยู่พี่น้อง จมมิดเลย โอ้ยน้ำก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงผ่านน้ำทะเลเนาะ เช้านี่ก็หมอกลงหมอกหนาน้ำพุ่นนะพี่น้อง ครับผม อากาศเย็น หมอกหนาน้ำขึ้นเต็มเลยพี่น้อง หมอกคุ้นหัวเลยพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวผมจะยับขึ้นมาใส่ นี่ ผมจะเอาขึ้นมาหอมนี่พี่น้อง จะมาเอาเอาบักจอบมาคุยแล้วนี่เดี๋ยวใส่หอมนี่เอาเหือมาปลุกข้างหน้ามันครับพี่น้อง ขึ้นอยู่บนเสาน้ำก็ดี ใส่ขึ้นดีแท้ ว่ามันหนาฝนก็ขึ้นเนาะ โอ้ยน้ำมาแล้ว ปลายังขึ้นวะ ขึ้นแง่แท้ เรียบร้อยพี่น้องครับผมนั่น ใส่ไปเรียบร้อยแล้วใส่เขินน้ำเมื่อวานนี่ผมก็ใส่ไปแบบนี้แหละสูงๆแบบนี้แหละแต่ตอน เช้ามาท่วมพาดปลาอีหยังพี่น้องขึ้น โอ้ ปลากระสูบบ่ปลาหยังขึ้นบัวบัวอยู่บ่เซานำพิงตะฝั่งน้ำ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มีจันหลังเดียวนี่แหละที่มันเอาขึ้นไปบ่ได้มันใหญ่พี่น้องเอ้ยมันหนัก ก็เที่ยวยามเช้ายามแลง <laughs> ส่ำเสือนอนกินพี่น้องบางวันก็เข้าลางเทื่อก็สองสามวันลางเทื่อก็เป็นอาทิตย์ก็บ่เข้าก็มีห่าลางเทื่อก็เข้าเรียงกันพี่น้องพุดขึ้นอีกแล้วพี่น้องปลา พุดพี่น้อง ปลาเที่ยวขึ้นเที่ยวนั่นอยู่ผมมาแต่มาลงมานี่มันขึ้นหลายเทื่อแล้วพี่น้อง ลางเทื่อสวบบัวขึ้น มันไล่ปลาน้อยคือ ครับผม ก็มื้อนี้ก็เช้านี้ก็ถือว่าบ่หมานเลยพี่น้องบ่มีจักตัวจักแต้มเลยมันก็หลังเดียวเนาะ มันลั่นอยู่พี่น้องแต่ว่ามันบ่มีหยัง น้ำท่วมมันครับผม ก็ขอบบุญขอบคุณ หลายๆทุกที่ทุกท่านเข้ามาติดตามมารับชมมาให้กำลังใจครับผมสวัสดีครับ